ต้มจืดหมูสับหรือว่าแกงจืดคู่กับอะไรดี คลิปนี้มีคำตอบจ้ะ
และอย่าลืมแวะมากินยำหมูยอที่บ้านราตรีกันนะจ๊ะ
โอไฮโอโกไซมัสสวัสดีตอนเช้าจ้า
วันนี้ในช่วงปลายหน้าหนาวที่นี่อากาศก็ไม่ค่อยแจ่มใสเท่าไหร่
แต่ก็ยังดีที่วันนี้ฝนไม่ตกนะคะ
อากาศเย็นๆแบบนี้หากได้ซุปร้อนๆสำหรับมื้อเช้าก็คงใจฟูมากๆเลยรอช้าเลยไปทำซุปกันดีกว่าจ้าได้เวลาลูกตื่นไม่ทันลูกกินก่อนไปโรงเรียนแน่นอนเลย
อ้าว อย่า จ้า ก่อนอื่นก็เตรียมรากผักชีก้อนสำเร็จรูปแล้วก็กระเทียมนะเทียมกลีบใหญ่แบบนี้
ซุป จ้า
ด้านหลังที่วางไว้ไหมจ้ามีหัวใหญ่กับหัวเล็กเทียมหัวใหญ่จะขายประมาณ250 เยนหัวเล็ก3หัว200
กระ ส่วน
เยนจ้าเพื่อนคิดว่าราคากระเทียมในญี่ปุ่นราคาแพงไหมคะวันนี้ที่บ้านราตรีจะทำต้มจืดหมูสับหม้อเล็กๆเพราะว่าหากินไม่หมดวันรุ่งขึ้นก็ไม่อยากกินอีกใครเป็นเหมือนกันบ้างไหมจ๊ะทำหนึ่งครั้งเราก็กินหมดในหนึ่งมื้อเลยว่ากินหมดในหนึ่งวันไม่อยากเก็บไว้ค้างคืนรู้สึกว่าวันรุ่งขึ้นไม่ค่อยอร่อยเตรียมแครอทเรียบร้อยแล้วก็มาเตรียมผักกาดขาวกันต่อเลยค่ะนี้ราตรีอยากกินต้มจืดผักกาดขาวไม่ใช่ต้มจืดหัวไชเท้าระหว่างต้มจืดผักกาดขาวกับต้มจืดหัวไชเท้าเพื่อนๆชอบกินต้มจืดอะไรมากที่สุดจ๊ะขาวชิ้นนี้ถูกแบ่งเป็น1/4 ญี่ปุ่นขายประมาณชิ้นละ130
เพื่อน ค่ะ อยาก หรือ ค่ะ ค่ะ ระหว่าง กาด ที่
เยนหรือว่าประมาณ30
หรือ
บาทจ้าใครเป็นคนไม่ชอบทำอาหารเหมือนละตีบ้างไม่ก่อนแต่งงานทำอาหารอะไรไม่เป็นเลยขนาดทอดหมูยังไม่ว่ามาอยู่ญี่ปุ่นแล้วอยากกินอาหารไทยจะทำอะไรก็ต้องทำกินเองจ้าบ้านละตีอยู่โตเกียวก็จริงแต่ออกมาทางชานเมืองแล้วจ้าถ้าหากอยากซื้อวัตถุดิบไทยก็ต้องนั่งรถไฟเข้าไปอีกไกลเลยแรกละตีว่าจะใส่หมูสับอย่างเดียวว่าหมูสับคงจืดมากเลยเติมซีอิ๊วขาวลงไปนิดหน่อยเพิ่มรสชาติให้หมูสับจ้าจืดผักกาดขาวมีเทคนิคอยู่นิดหน่อยนะจ๊ะเป็นเทคนิคของละตีเองที่อาศัยการทำบ่อยๆนะคะแล้วก็การสังเกตส่วนของผักกาดขาวหากต้มนานไปสีมันจะซีดจะไม่น่ากินนะจ๊ะขาวเป็นผักที่สุกเร็วหากใส่หม้อไปแล้วก็ใช้เวลานิดเดียวแล้วก็รีบปรุงให้เสร็จเลยค่ะเพิ่มความน่ากินไปอีกโดยการใส่ขึ้นช่ายหอมแล้วก็ผักชีตอนนี้กลิ่นต้มจืดหอมๆไม่ไหวแล้วจ้าและก็เสร็จทันเวลาพอดีที่คำนวณไว้เลย
จ้า จ๊ะ แต่ อยาก จ้า ค่ะ ได้ แต่คิดว่า มาก จ้า อันนี้ ใน กาด ต้นหอย และ ตัวแสบของเราก็ตื่นแล้ววันนี้ขอแปรงฟันเองจ้า
หลังจากอามูแปรงเสร็จแม่ก็แปรงเพิ่มให้อีกรอบเพื่อนเคยสงสัยไหมคะว่าอาหารบางอย่างกินคู่กันแล้วอร่อยตีก็ไปหามาว่ากินต้มจืดหรือว่าแกงจืดคู่กับอะไรดีถึงจะอร่อยที่สุดเพราะว่าได้อาหารที่กินคู่กันแล้วมันจะลงตัวพอดีพอดีเลยค่ะมื้อนั้นก็จะเป็นมื้อพิเศษอร่อยเพิ่มขึ้นอีกมากมายและมีคนบอกว่ากินคู่กับยำไข่ดาวหรือยำปลากระป๋องจะเข้ากันที่แรกละตีก็จะยำไข่ดาวนี่ละจ้าประมาณว่าอยากจะเก็บหมูยอไปกินคนเดียวแต่พี่เคนบอกว่าหมูยอซื้อมา2
หนึ่ง อะไร แต่ว่า ค่ะ ที่สุด ค่ะ
ครั้งแล้วพี่ยังไม่ได้กินเลยนะละตี
ตี
ก็เลยเปลี่ยนใจเปลี่ยนเป็นมายำหมูยอแทนค่ะหมูยอก็ไปซื้อที่ร้านไทยมาซื้อมานานแล้วเลยจำไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่จ้าหมูยอก็ง่ายๆเลยเตรียมผักตามที่เรามีอ๋อวันนี้ราติจะกินต้มจืดที่ใส่วุ้นเส้นด้วยค่ะแต่ว่าราติจะไม่ใส่วุ้นเส้นลงไปในหม้อเลยนะเพราะว่ามันจะอืดอืดอืดเส้นบานมากเลยไม่อร่อยแต่คนชอบนะจ๊ะ
หมู แต่ไป หมู ก็แล้ว
บางคนก็ชอบใส่ลงไปในหม้อเลย อร่อยดี เรามาเตรียมน้ำยำหมูยอง่ายๆกันค่ะ ก็จะมีน้ำตาลทรายซุปหมูสับที่เรารวนหมูไปเมื่อกี้
ค่ะ น้ำ
แล้วก็เติมน้ำปลาจ้า คนส่วนผสมทุกอย่างให้ละลายเข้ากัน
ค่ะ
แล้วก็ใส่พริกลงไป วันนี้ใช้พริก 3 เม็ดเองมีกินด้วยจะใส่เผ็ดมากก็ไม่ได้ค่ะจนตอนนี้กินเผ็ดได้น้อยลงแล้ว
สาม ค่ะ
แล้วก็บีบมะนาวลงไปเลยค่ะ แค่เห็นน้ำยำแค่นี้ก็น้ำลายแตกแล้ว
ค่ะ
ลองชิมรสนิดนึง
Meal
โอเค
ว่า
เวลายำ Ratee ชอบใส่น้ำตาลปี๊บเพิ่มไปด้วย รู้สึกว่ามันนัวเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยนึงหมูยอ
ส่วน
Ratee ก็ลวกประมาณ 5 นาทีนะคะ แล้วก็ใส่หมูสับแล้วก็ผักลงไป สุดท้ายก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลย
Good.
ยำหมูยอทำง่ายๆก็เสร็จเรียบร้อยแล้วกลิ่นหอมน่ารับประทานมาก จัดใส่จานเลยจ้าว้าวพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะทุกคนมากินด้วยกันค่ะบ่ายแม่กลับนิดนึงได้เวลาไปรับลูกที่โรงเรียนแล้ว
ว้า ขอตัวไปเล่นกับลูกก่อนนะคะ